สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องวรรณคดีที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งของไทยเราเลยนะครับ ก็คือรามเกียรติ์ เรามีข้อมูลอยู่พอสมควรเลยครับ จะมาลองดูกันว่าเรื่องราวนี้มันเป็นมายังไงแล้วก็เอ่อมันสำคัญกับวัฒนธรรมไทยเรามากน้อยแค่ไหน
ค่ะสำหรับที่มาเนี่ยเออหลักๆก็คือมาจากมหากาพย์ของอินเดียรามายณะใช่ไหมคะ
อืม
ซึ่งเชื่อกันว่าแต่งโดยฤาษีวาลมิกิ โอ้โห นานมากแล้วนะคะ น่าจะราวๆ ห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราช ถึงคศร้อยอะไรประมาณนั้นเลย
ครับ นานมากจริง
แล้วก็น่าสนใจว่าเอ่อเรื่องราวมันก็แพร่หลายเข้ามาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ผ่านเอ่อการค้าศาสนา วัฒนธรรม อะไรพวกนี้แหละค่ะ
ๆอืม
และแต่ละที่แต่ละท้องถิ่นก็เอาไปปรับให้มันเข้ากับเอ่อบริบทของตัวเอง
อ๋อ ครับครับ กลายเป็นฉบับของใครของมันไป
ใช่ค่ะ มีเอกลักษณ์ของตัวเองไปเลย
พอมาถึงเมืองไทยเรานี่รามเกียรติ์เอ่อไม่ใช่แค่นิทานสนุกสนุกเราเนาะแต่มันเหมือนกับสะท้อนสะท้อนความเชื่อปรัชญาวัฒนธรรมไทยลึกซึ้งเลยทีเดียว งั้นเรามาลองไล่ดูกันหน่อยไหมครับ ว่าเรื่องนี้มันเข้ามาแล้วก็เติบโตในสังคมไทยเรายังไงบ้าง
ได้เลยค่ะ
เหมือนกับว่ามีหลักฐานเอ่อว่าเรารู้จักรามเกียรติ์เนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับ ถึงมันว่าฉบับที่สมบูรณ์จริง ๆ อาจจะหายไปตอนเอ่อตอนเราเสียกรุงอะครับ
อืม ค่ะค่ะ
แต่พวกการแสดงอย่างโขนหนังใหญ่ที่เล่นเรื่องเนี้ยก็ยังมีอยู่แสดงว่าเออมันก็นิยมกันพอสมควรเลยนะ
ใช่ค่ะ แสดงว่าฝังรากลึกมานานแล้ว พอมาถึงสมัยธนบุรีเอ่อสมเด็จพระเจ้าตากสินท่านก็เอ่อทรงพระราชนิพนธ์บทละครรามเกียรติ์ขึ้นมา มีตั้งสี่เล่มสมุดไทยนะคะ เพื่อจะฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมหลังเสียกรุง ถึงแม้จะยังไม่จบเรื่อง แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่สำคัญมากนะคะในช่วงนั้น
ครับครับ เป็นการเริ่มต้นใหม่และจุดที่แบบพีคเลยจริง ๆ ก็น่าจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นๆ รัชกาลที่หนึ่งท่านทรงเอ่อรวบรวมแล้วก็พระราชนิพนธ์ ฉบับที่ถือว่าสมบูรณ์ที่สุดที่เราใช้ใช้กันอยู่ทุกวันนี้
ใช่ค่ะ ฉบับนี้ล่ะค่ะ
ยาวตั้ง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เล่มสมุดไทย โอ้โห
เยอะมากค่ะ ถือเป็นฉบับมาตรฐานเลย
ครับ เป็นมาตรฐานเลย
ซื้ออันนี้สะท้อนพระปรีชาสามารถนาภาษามากๆนะคะ แล้วต่อมาในสมัยรัชกาลที่สองท่านก็ทรงเลือกบางตอนมาพระราชนิพนธ์ใหม่ คราวนี้จะเน้นไปที่ความไพเราะของบทกลอน เพื่อเอ่อเอาไปใช้แสดงโดยเฉพาะเลยอย่างตอนนางลอยหรือตอนนาคบาทอะไรแบบนี้ค่ะ
จะเด่นมากเรื่องภาษา
อ๋อ เข้าใจครับ คือปรับให้เหมาะกับการแสดงมากขึ้น
ใช่ครับ สละสลวยขึ้น
แล้วก็เหมือนจะยังไม่หยุดแค่นั้น พอมาถึงสมัยรัชกาลที่ หก ก็ยังมีการเอ่อพระราชนิพนธ์เพิ่มเติมอีก
ครับครับ รัชกาลที่ หก นี่ท่านจะเน้นด้านคติธรรมมากขึ้น แล้วก็ที่น่าสนใจคือท่านทรงร่วมแสดงโขนด้วยพระองค์เองด้วยนะคะ
โหทรงอินมากแสดงเองเลย
ค่ะ แสดงถึงความผูกพันจริง
ทีนี้ถ้ามาดูเรื่องเนื้อหาแก่นเรื่องหลักๆ ก็เอ่อก็คงคล้ายๆรามายณะเดิมคือศึกชิงนางสีดา
ๆ ใช่ค่ะ โครงเรื่องหลักยังเหมือนเดิม แต่รายละเอียดปลีกย่อยนี่สิคะ มีการปรับให้เป็นไทยมากขึ้นเยอะเลย อย่างที่ชัดๆเลยก็คือ ในฉบับไทยเราเนี่ยเอ่อนางสีดาถือว่าเป็นธิดาของทศกัณฐ์กับนางมันโทนะคะ ซึ่งอันนี้จะต่างจากต้นฉบับ อ้าวเลยครับ อันนี้เพิ่งทราบเลยนะเนี่ย น่าสนใจมาก แล้วตัวละครหลักๆที่เอ่อเราควรจะรู้จักกันไว้ก็มี แน่นอนพระราม อันนี้คืออวตารพระนารายณ์เป็นตัวแทนฝั่งความดีธรรมะ
ค่ะ แล้วก็นางสีดา สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความงาม แล้วก็มีพระลักษมะ น้องชายผู้ภักดีมาก
ครับ แล้วก็ฝั่งยักษ์ก็ต้องทศกัณฐ์อันนี้ตัวแทนของเอ่อกิเลส อัตตา ความทะนงตน
ๆ ค่ะ พระยายักษ์แห่งกรุงลงกา แล้วก็มีทหารเอกคู่ใจพระรามที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหนุมาน ลิงเผือก เก่ง ฉลาด ซื่อสัตย์
ใช่ครับหนุมานนี้บทบาทเยอะมาก
อีกตัวละครที่เอ่อบทบาทน่าสนใจมากๆ คือพี่เพกค่ะ น้องแท้ๆของทศกัณฐ์เลยนะ แต่กลับเลือกที่จะอยู่ข้างธรรมะ คืออยู่ข้างพระรามทำให้เห็นความขัดแย้งในใจที่แบบ อืม ซับซ้อนดีค่ะ
ครับครับ เป็นตัวละครที่มีมิติมาก
ส่วนเรื่องย่อๆ ก็อย่างที่รู้กันคือ พระรามต้องตามไปชิงนางสีดาคืนมาจากทศกัณฐ์ก็เลยมีทัพวานรมาช่วย เกิดเป็นสงครามใหญ่สุดท้ายพระรามก็ชนะ
เพราะเรื่องมันยิ่งใหญ่แล้วก็ผูกพันกับเรามานานขนาดนี้เอ่อไม่แปลกใจเลยที่อิทธิพลของรามเกียรติ์เนี่ยมันจะแผ่ไปทั่วสังคมไทยเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ กว้างขวางมาก ทางด้านวรรณคดี ด้านภาษา อันนี้ก็เป็นแบบแผนการแต่งร้อยกรองเลยนะคะ มีสำนวนมีคำคมต่างๆ ที่เราก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้
จริงครับ หลายสำนวนมาจากรามเกียรติ์นี่เอง
ส่วนด้านศิลปะการแสดง อันนี้ชัดเจนสุดๆ เลยค่ะ ทั้งโขน ละคร หุ่นกระบอก พวกนี้คืออย่างรากมาจากรามเกียรติ์เลย ทั้งเอ่อท่ารำดนตรี การแต่งกาย หัวโขน สวยงามมาก
นึกภาพตามออกเลยครับ โดยเฉพาะภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดพระแก้ว อันนั้นคือสุดยอดจริง ๆ เล่าเรื่องได้หมดเลย
ใช่ค่ะ งดงามมากจริง ๆ แล้วก็รวมถึงงานสถาปัตยกรรมบางอย่างด้วยนะคะ
นอกจากเรื่องศิลปะแล้วก็ยังสอดแทรกเรื่องเออคติธรรมคำสอนต่างๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หลักๆ ก็เรื่องกรรมดีกรรมชั่ว ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ความกตัญญู ความซื่อสัตย์ ความเสียสละอะไรพวกเนี้ยค่ะ ซึ่งมันก็มีส่วน เอ่อหล่อหลอมค่านิยมบางอย่างในสังคมไทยเรามาเหมือนกันนะคะ
ครับผมอยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันแทรกซึมอยู่ในวิถีชีวิตเราเยอะมาก
สรุปง่ายๆก็คือ รามเกียรติ์นี่เอ่อไม่ใช่แค่วรรณคดีเก่าๆที่อยู่บนหิ้งแล้วนะครับ แต่เหมือนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นส่วนหนึ่งของรากฐานความเป็นไทย ที่เอ่อก็ยังส่งอิทธิพลมาถึงเราในปัจจุบันนี้เลย
ใช่เลยค่ะ เป็นมรดกที่ยังคงมีชีวิตชีวามากๆ แล้วก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะคะ ที่อาจจะทิ้งไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อได้ ก็คือเรื่องความซับซ้อนของตัวละคร อย่างกรณีของพี่เพกเมื่อกี้นะคะ การตัดสินใจของเขาที่มันดูเหมือนขัดแย้งกันระหว่างเอ่อความถูกต้องทางศีลธรรมกับความผูกพันทางสายเลือดหรือพวกพ้อง
อืม ครับ ประเด็นนี้น่าคิดมาก
วันก็ชวนให้เราตั้งคำถามกลับมาเหมือนกันนะคะว่า เออ ถ้าเราต้องเลือกจริง ๆ เนี่ย ความภักดีที่แท้จริงมันควรจะอยู่บนพื้นฐานของอะไรมากกว่ากัน ระหว่างพวกพ้องเครือญาติกับคุณธรรมความถูกต้อง เป็นคำถามที่น่าคิดต่อทีค่ะ